แหม่มคัทลียาก้มลงไปกราบหลังผิดคิวตบหน้าแม่แอ๊วอำภา เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับแหม่มคัทลียาแมคอินทอชเป็นนักแสดงและพิธีกร โดยเริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 15 ปี จากการถ่ายแบบนิตยสาร จากนั้นมีผลงานถ่ายแบบเดินแบบและโฆษณาตามมาต่อเรื่อยๆ ได้ขึ้นแทนเป็นนางเอกที่โด่งดังจากละครเรื่อง เพื่อเธอและฟ้าจรดทรายค่ะ และด้วยผลงานต่างๆที่จะทำให้แหม่มคัทลียา ฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงนั้น ด้วยความสวยสง่าบุคลิกโดดเด่นค่ะ ซึ่งปัจจุบันทางด้านแหม่มคัทลียาแต่งงานกับสามีสงกรานต์กระจ่างเนตร และมีลูกชายทั้งหมด 3 คนได้แก่น้องแม็ก น้องคิน และน้องแนสซี่ ซึ่งปัจจุบันทางด้านสงกรานต์กระจ่างเนตร เป็นประธานกรรมการบริษัท SG Development จำกัด เจ้าของโครงการอสังหาริมทรัพย์ สันติภูรา ปากน้ำปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยล่าสุดทางด้านผู้ใช้ TikTok แหม่ม14499 ได้ออกมาโพสต์คลิปวินาทีแหม่มคัทลียา ผิดคิวตบหน้าแม่แอ๊วอำภา แต่ทางด้านแหม่มคัทลียาเมื่อรู้ว่าตบหน้าแม่แอ๊ว เจ้าตัวก็คงยังทำการแสดงต่อจนจบ ก่อนที่ผู้กำกับสั่งคัด ทางด้านแหม่มคัทลียานั้น รีบตรงเข้ามายกมือขอโทษ จนถึงขั้นก้มกราบลงไปนั่งไหว้พร้อมกับร้องไห้ โดยผู้ใช้ TikTok รายดังกล่าวยังบอกอีกว่า แม่แหม่มถึงกับนั่งลงกราบเพราะตบโดนหน้า โดนไมค์จนไมค์พัง #แหม่มคัทลียา #คัทลียาแมคอินทอช #ไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากแมม14499 และเรียบเรียงข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ